สวัสดีครับ
โอ้โหเราจะบอกว่าเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วเราเจอซีดีที่บอกว่า จี เอ็ม เอ็ม Grammy ด้วยแหละ
เป็นยังไงครับ
โอ้ก็บอกว่ามีแฟนคลับเยอะแยะเลยเกลียวกราวนะถามนิดนึงว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหมคะที่มากับนิตยสารเล
ครับผม เป็นครั้งแรกครับใช่เป็นครั้งแรก
เป็นครั้งแรกใช่ไหมคะเหงื่อออกมีใครมีทิชชู่หน่อยไหมคะ มีใครมีทิชชู่ไหมคะ
เป็นครั้งแรกเลย
ทิชชู่ใช้แล้วไม่เอานะคะ
ไม่เป็นไรเอาเสื้อเซ็ตก่อนก็ได้ครับ
เดี๋ยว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 แป๊บนึงนะผู้หญิงเยอะนะคะขอเป็นตัวแทนผู้หญิงในการเช็ดละกันค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
ฮะ อะไร
โอ้โหพี่
ไม่ได้เลยนะสกัดดาวรุ่งตลอด
เออ
นะอ่ะครั้งนี้ก็คือบอกว่าเป็นครั้งแรกที่มากับนิตยสารเล
ครับ ใช่ครับ
เคยอ่านนะ เคยอ่านนะ
เคยเคยเห็นผ่านๆบ้างเพราะว่าแต่ละคนที่ได้ขึ้นปกนี่ต้องบอกว่าน่ารักมาก
น่ารักมากใช่ไหม
ทุกคนเลยเห็นอยู่หลังเวทีที่แบบโอ้โห
ใคร สเปคสเปคของซีดีเนี่ยผู้หญิงเนี่ยชอบแบบไหน
สเปคเหรอครับผม
ใช่
จริงๆจริงๆเมื่อก่อนมีอะไรนะ ชอบผู้ชายจะบ้าเหรอ ชอบผู้หญิงสิ
ชอบผู้หญิงเหรอ
นะครับผมหลายคนอาจจะแบบเห็นผมแต่งตัวผู้หญิงแบบขึ้นเวทีบ่อยไง
อ๋ออ๋อแล้วจริงแล้ว
ทุกวันนี้เลยสับสนว่าเอ๊ะ ปกติทุกวันนี้ที่ผู้หญิงที่เขามาถามที่ไม่ถามแล้วนะว่าเฮ้ยซีดีมีแฟนหรือยัง
อ๋อฮะ
ทีนี้มาถามว่าเอ้าเป็นตุ๊ดไม่ใช่เหรอ
แล้วเป็นหรือเปล่า อ้าว
ไม่เป็น
เป็นไหม
ไม่เป็น
จริงเหรอ
ไม่เป็นผู้ชาย จะบ้าเหรอเป็นเป็นผู้ชายครับผมเต็มร้อยนะฮะ
เป็น นี่ตอนนี้เริ่มสับสนแล้วเนี่ยไม่รู้จะเชื่อใครดีแล้วเนี่ย
เป็นผู้ชายครับเป็นผู้ชายผม
เป็นผู้ชายใช่ไหม
พูดเล่นไปอย่างนั้นล้อเล่นไง
ล้อเล่นนะแล้วตกลงคำตอบยังไม่ได้นะคะว่าสเปคผู้หญิงชอบคนแบบไหน
ครับผม สเปค จริงๆเมื่อก่อนก็จะมีสเปคครับว่าแบบเอ้ยเราชอบผู้หญิงแบบน่ารักชอบผู้หญิงแบบตัวเล็กขาวอะไรอย่างนี้แบบน่ารักน่ารักอ่ะ
อ๋อ อะไรนะอะไรคะอะไรคะ อะไรคะว่าหนูเอาจริงนะคะ
แต่ จริง ครับผมแต่แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีสเปคครับ
ไม่ค่อยคืออะไรก็ได้
ใช่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยคนนี้มีเสน่ห์นะแบบ
โอ้
ในแบบของเขาอ่ะหรือว่ายังไงก็
เหรอ อะไรนะ
ฮะฮะ
ใครแบบใครเอาแบบใครพูดแล้วจะจบจบ
แบบใครอ่ะเดี๋ยวหาก่อนนะเดี๋ยวหาก่อนเดี๋ยวหาก่อน
ใคร เออดาราเอาดาราดาราแบบใคร
ยากละ
ใครนะ มิวไหนอะวิวไหน
ชอบแบบ
มิว บิวบิวไหนอะ
บิวอ๋อ
บิวกัลยา ใคร
บิวเดอะสตาร์สิบิวเดอะสตาร์สิ
อ๋อ
น้องน้องคนนั้นน้องคนนั้นน้อง
ยังไม่ได้ถามเลยเนาะ
นี่นี่เขากรี๊ดกันเขาอะไรกันไม่รู้
จริงเหรอ แต่จริงไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่มีอะไร
มีอ่ะคนนี้บอกมี
รู้ได้ไง ไม่มีไม่มีเป็นน้องครับผม
ไม่มีไม่มีนะอ๋อก็ชอบบอกว่าสไตล์แบบนั้นอย่างอย่างน้องบิวเดอะสตาร์สิบ
ครับ ใช่ ฮะ
ใช่ไหม
ยังยังไม่ได้พูดเลย
ยังไม่ได้พูดเหรอ
ยังไม่ได้พูดเลยครับผม
อ๋อเหรอ
ถ้าถามจริงๆว่าชอบแบบไหนเหรอ
อ๋อฮะ
ชอบแบบคนคนนั้นแล้วกันอ่ะคนที่ถือป้ายไฟอยู่อะน้องอะไรครับผมกลมๆอ่ะผมชอบแบบคนกลมๆแล้วแบบ
คนไหน แบบดูแลเราได้ใช่ไหม
เฮ้ยเขาดูน่ารักดีดูแบบเฮ้ยพกพาง่ายแล้วก็
เออ จริงเหรอ
น่าจะน่าจะปกป้องเราได้ดี
ระดับระดับนี้คงพกพาไม่ได้ง่ายนะคะแนะนำว่าลอยน้ำไปด้วยกันได้เลยนะคะ
ยังไม่ตายพี่
ยังยัง
ยังไม่ขึ้นอืดยังยังยัง
ไม่จริงๆน้องเขาใส่เสื้อตัวพองใช่ไหมจริงๆน้องเขาผอมมาก
ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับผมล้อเล่นนะ
นะโอเค ล้อเล่นโอ้โหพูดขนาดนี้ล้อเล่นนะคะ
แซวเล่นรักกันถ้าไม่รักไม่แซวหรอก
นะคะอ่ะคิดอะไรคะตรงนี้เสียงอ้อนวอนตลอดเวลาเช็ดเหงื่อได้ค่ะเช็ดเหงื่อนะคะ
ครับ
ข้างไหนข้างไหนอ๋อเขาเช็ดเองแล้วนะตอน
ครับผม
นี่เห็นเล่นเกมด้วยกันหลายอันนะเนี่ยเลยให้แบบว่าแต่ในช่วงที่เช็ดเช็ดเหงื่อไปแล้วนะอ่ะเดี๋ยวให้ซีดีฝากผลงานหน่อยละกันค่ะ
ครับผม ได้ครับก็ฝากผลงานด้วยกันวันมีเพลงซิงเกิลแรก
ค่ะ
แล้วก็เป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดด้วย
I miss you
แล้วก็เป็นซิงเกิลเดียวด้วยในตอนนี้
I miss you ใช่ปะ
<laughs> ชื่อเพลงว่า I Miss You นะครับผมสามารถดาวน์โหลดได้แล้วดอกจันหนึ่งสองสามห้าศูนย์ศูนย์เก้าน่าเป็นไง
อ่า รักซีดีกดโปรแชร์นะคะ
ครับผมแต่
นะ
กดแล้วต้องกดโทรออกด้วยนะ
ใช่กดแล้วแต่ไม่กดออกไม่ได้นะคะ
ไม่ได้นะไม่ได้นะกดวางโอ้โหเดี๋ยวมันเผย
นะ โอเคค่ะนะคะถ้างั้นขอเสียงปรบมือให้กับซีดีนะคะ
ครับเหลือเหลือเหลืออย่างหนึ่งเหลืออย่าง
ยังยังไม่จบนะคะ
ครับ ฝากด้วยนะครับผมใช่ใช่ละครนะครับผมกำลังจะ on air เดือนกรกฎาคมนี้ทางช่องวันนะครับผม
ค่ะ
ชื่อเรื่องว่าจักรรักวิวาลวงนะครับฝากทุกคนไว้ด้วยแล้วกันนะที่นี้
เล่นเล่นเป็นใครคะเล่นเป็นใคร
เล่นเล่นเป็นคนครับผม
เล่นเป็นคนคุณพระ
ไม่ไม่ได้เล่นเป็นหมาแน่นอน
ไม่ใช่ปกติรับแต่บทก้อนหินไง
เล่นเล่นเป็นคนครับเล่น
เล่นเป็นคน
เล่นเป็น
ชื่ออะไรนะ
น้องชายเล่นเป็นน้องชายของพี่หนูนา
อ๋อ
ชื่อว่าแจ็คในเรื่องนะครับผมในเรื่องก็จะมีพี่หนูนาพี่บี้เดอะสตาร์แล้วก็หลายๆคนเลยพี่แป้งมนจิรานะเนี่ย
อ๋อ นี่
เขาตอบคำถามแทนผมได้หมดเลยทุกวันนี้
นี่ แป๊บนึงนะคือเขาอยู่อยู่บ้านเดียวกันใช่ไหม
ทุกวันนี้ถ้าพี่ถามสงสัยอะไรยื่นไมค์ไปได้เลย
ได้เลยใช่ไหม
นะครับผมนะ
โอเคได้คำตอบเหมือนบอกว่าตัวจริงเลยใช่ไหม
ครับผมโอเค
โอเคขอเสียงปรบมือนะคะเสียงกรี๊ดดังๆกับซีดีค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนมากครับ
เดี๋ยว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 ให้บอกว่าซีดีถ่ายรูปก่อนละกันนะคะเดี๋ยวขอเชิญค่ะนะคะบกแฟชั่นจากทางนิตยสารเลนะคะ
ได้เลยครับผม มาถ่ายรูปกันใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆ